ทีซี ชาแนลนะครับตอนนี้น้องต้นอ้อกำลัง
ตอนนี้ต้นอ้อก็มีค่าคอมมิชชั่นอยู่ในมือเนาะเดี๋ยวต้นอ้อจะลงไลน์อีกทีนึงว่าช่องไหนได้รับบ้างเนาะเดี๋ยวต้นอ้อจะลงไลน์อีกทีนึงนะคะไลน์กลุ่มช่อง
พูดถึงโปรโมชั่น ใหม่ล่าสุดนะครับ
YouTube อีกทีนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเราไม่มีเราถึงอุปสรรคมีอุปสรรคมันมีไว้ให้เราแก้ไขให้เราก้าวข้ามให้เราจับมือร่วมกัน เพราะว่าตอนนี้อะมาดี้พีชน่ะยอดตกมากแล้วก็ไม่รู้ว่า มันจะได้อยู่กกอกนานไหมอะเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะว่าถ้ายอดมันน้อย มันก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างที่เรา ทำมันก็มีค่าใช้จ่ายนั่นนู่นนี่เนาะอย่างที่เราเข้าใจการทำธุรกิจ
อืมค่ะค่ะ
การทำธุรกิจมันอยู่บนพื้นฐานของการลงทุน เพราะฉะนั้นการลงทุนทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะคะ ทุกคนเนาะก็ แจ้ง FC เลยเนาะ ช่วยกันสั่งโปรวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ วันที่ 9 เดือน 9 คุ้มเด้ตนออกว่า4 กล่องพัน
สี่กองลอย
4
สี่กล่อง
โอ้
กล่องพันโอ้ยพี่หนูนะ4กล่องพันบอกปันตนออกเมื่อวานตนออกก็บอกสินะตนออกก็บอกสิอุ้ย4กล่องลอยมันขึ้นไปขึ้นมาเอาข่อยเบาผิดป้าดเอาสิแม่ค่ะก็เปิดดาก็แล้วมันขาดทุนก็เลยว่า
พัน
ขาด
ว้าควรกันกับ FC ว่านี่
ขาดทุนเด้อค่ะสี่กองพันเด้อค่ะ
4กล่องพันนะคะ4 กล่องพันมาที่พีชนะคะ4ขวด
ปกติ ปกติ
4ขวดก็พันเหมือนกัน แบบเป็นขวด
ปกติสามกล่องร้อยโอ้สามกล่องพัน
ปกติ 3 กล่อง 3กล่อง 1,000 บาทนะคะ ตอนนี้เราก็นำเป็นโปรโมชั่น
ซื้อสามแถมหนึ่ง
super sale เด้อ super sale คือลดสุดๆนะ
อืมอืม
ลดสุดๆเลย
โปร super sale
4กล่อง 1,000 บาทรับไปเลยค่ะ
1,000 บาท ค่ะ
ดีกินแล้วดี
สี่กล่อง 1,000 บาทนะคะ
ที่สำคัญคุณลูกค้าก็จะได้สุขภาพที่ดีด้วยเนาะเพราะว่าแบรนด์มาดิพีชเป็น branding ที่เป็นอินเตอร์นะคะทุกคนเนาะเป็น branding ที่ ส่งออกนอกนั่นแต่ว่าคือตอนนี้คือทางเมืองไทยเราคืออยากจะให้มีการดื่มชามาดิพีชเยอะๆเพราะว่าชามาดิพีชเป็นแบรนด์ของคนไทยเองเนาะสิได้หูว่า ชาไทยน่ะมันดีจังไดเพราะว่าชาไทยก็ไม่แพ้ชาชาติใดในโลกเราก็มา อุดหนุนแบรนด์ของคนไทยนะคะ เป็นชาไทยที่ความจริงแล้วการดื่มชานี่มันบ่ได้มีแต่เดียวนี่เพิ่งเกิดขึ้นเด้ความจริงการดื่มชามันมีมาแต่บรรพบุรุษของเราแล้วเนาะมันเป็นเขาเอิ่นว่าอีหยังกะภูมิปัญญาล้านนาไทยนะคะ
ค่ะ
การกรรมวิธีการผลิตของแบรนด์ชามาดิพีชนะคะ
ค่ะ
ทุกคนเกิดจากภูมิปัญญาล้านนาไทยที่อยู่ทางภาคเหนือเนาะค่ะ เกิดจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยเนาะค่ะกะนำมาปรับใส่แล้วก็นำมาเข้าห้องแลบเนาะตอนนี้เราก็คือพูดง่ายๆ คือเราทำให้ สะอาดปลอดภัยมีอย.
อืม
รองรับเขาก็นำไปเข้าห้องแลบนำไปเข้าห้องแลบผ่านกรรมวิธีการผลิตนะคะ ที่สะอาดปลอดภัยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ภูมิปัญญาการหมักชาของมาดี้เข้มข้นนะ เป็นภูมิปัญญาไทยล้านนานะคะ ทุกคนแบบเป็นสุดยอดเลยก็ว่าได้นะคะ ดื่มดีมากค่ะชามาดี้เข้มข้นเนาะ4ขวด 1,000 บาทนะคะ2กล่องนั่นเองเนาะ2 กล่องมันจะมี4ขวด
โอ้โห จากของ 2,400เนาะแต่ก่อน 1,400
แมนค่ะแต่ก่อน
ลดจาก
1,400แล้วก็ลด
1,400 มาเป็น
1,350 ตอนนี้ลดเหลือ 1,000 บาทนะคะทุกคน ไปซื้อเลยซุกระบอกว่า
สี่ขวด
เอาไฟยังเหมือนกัน
ยังบ่ทันแล้วจักไปใส่อยู่น่ะ
แม่ดา แม่ดาหายไปใส่
สี่ขวด
ไอ้คน
ละบัดนี้
จะก่อไฟหาย
สี่ขวดพัน
ป
กับสี่กล่องพั
ไปไหนละ
าด
นนะคะ
ไปหาฟืนมั้งแกไปหาฟืนมั้งครับ
คอยสิได้กินบ่แกงเฮ็ดบัดนี้ ค่ะ
จะได้เป็นคนดังบ่เนาะบัดนี้เนาะ
อย่าลืมเนาะอย่าลืมสั่งผ่านช่องพี่หนูนาพาไปดูด้วยนะคะทุกคน
ยืมกระทะบิออดมาโหลด
โอ้มีหมองแกงแล้วบัดนี้
เออเสียบปลั๊กเฮียนปีนี่แกงเลย เฮ็ดละโงกหน่อยเด้อน้องออดถืออยู่นะคะ
แม่ดาสรุปแล้วเราจะได้แกงไหมคะ
แกงเดี๋ยวลำก่อนแป๊บนึง
โอเคถ้าสั่นเดี๋ยว
ลำก่อนแป๊บนึงวางไว้
ถ้า สั่นบ่แกงเดี๋ยวบอเดี๋ยวแกงกินเที่ยงดีกว่า
ฝากไว้ก่อน มันสีฟ้าเหมือนปะ มันสีฟ้าบ่
อ่ะโอเคโอเค
น้องอ้อขอบคุณน้องอ้อที่มาแจ้งโปร
แมนบอแมน
โอเคนะครับ
วันที่ 9 เดือน
หยังดอกแม่
สำหรับการแจ้ง
9 นะคะ
คำใสเราตำบักหุ่งถ่าแล้ว
โปรครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะน้องอ้อมาแจ้งโปร9เดือน 9นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ชามาดี้เข้มข้นนะคะ 4ขวดพัน แล้วก็ชามาดี้